หลังจากที่ซื้อสายแพรมาเปลี่ยนนะครับ สั่งจากจีนมา300กว่าบาท ก็ปรากฏว่ากล้องไม่ทำงานมาเลย มันก็ต้องมีอะไรผิดปกติซึ่งเกินตอนนี้เกินความสามารถแล้วนะครับ ก็เลยติดต่อกับ เพื่อนทางเฟซที่รู้จักกันมาหลายปีแล้วครับเขาอยู่สระบุรี ครับ มีอะไรโดรนเยอะแยะเขารับซ่อมด้วยนะครับ ก็คงต้องส่งไปเขาพรุ่งนี้ก็ต้องเอาแต่ตัวลำกับ กล้องนะครับ ส่งไปให้เขาซ่อม แต่ฟังก์ชันมันดีหมดนะครับ อย่างอื่นมันยังสมบูรณ์แบบนะครับ การสั่งเครื่องบินสั่งอะไรนี้นะครับ ลองฟังก์ชันหมดแล้วนะครับใช้ได้หมดนะครับ ลองเขา take off
The home point has been updated. Take off.
เขาก็ปกติของเขานะครับ เขาก็จะนิ่งเขาปกตินะครับ นี่ครับคือสัญญาณจอนี่ จะหน้ามืดเลยนะครับ สัญญาณจอจะแจ้งเลยนะครับว่า no image transmission signal นะครับ ไม่มีสัญญาณภาพส่งมา ถ้าเปิดจอนี้มันก็จะเห็นภาพที่กล้องนะครับ แต่ตอนนี้เราดูได้แค่แผนที่นะครับ ว่าตอนนี้มันอยู่พิกัดไหนนะครับ ตอนนี้เขาอยู่พิกัดไหนเราก็ ดูแค่นี้ครับ ต้องส่งพรุ่งนี้ต้องไปส่งให้ช่างเขาแล้วครับ เดี๋ยวจะลองเรียกกลับบ้านดูนะครับ Return to home มองไม่เห็นนะครับ เขาให้ยืนยันนะครับ
Go home.
เรียกเขากลับบ้านนะครับ เขาจะหันหัวกลับนะครับ ปกตินะครับ ฟังก์ชันอื่น มันเยอะแยะมากครับ ก็ลองแต่ถ้าถ่ายก็เสียเวลานะครับ เขาจะกลับมาจุด home point เขานะครับ ที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วเขาจะ landing ลงมานิ่งปกตินะครับ ปกติจะห่างจุดไม่เกินเมตร เมตรกว่าๆนะครับ ปกตินะครับ เมตร 2 เมตรประมาณนี้แหละครับ ไม่ไกลกว่าจุดที่ขึ้นนะครับ ก็ประมาณ 2 เมตรก็ประมาณนี้แหละครับ ใกล้เคียง พรุ่งนี้ถอดใบพัดออก ถอดแบตเตอรี่ออกนะครับ <coughs> แล้วก็จะส่งไปให้ช่างที่สระบุรี
The home point has been updated. Take off.
สังเกตลมนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ลมนะครับ ข้างล่างนะครับ ข้างบนน่าจะแรงกว่านี้นะครับ เพราะลมอยู่บนจะแรงกว่า เขาจับพิกัดนิ่งของเขาอยู่อย่างนั้นนะครับ ลมแรงนะครับ ปกติถ้าแบตอ่อนในที่เรากำหนดไว้เขาก็จะกลับ ผมตั้งไว้รู้สึกว่าจะ 25% นะครับ แต่ที่ขี้เกียจรอนะครับ อันนี้แบตเหลือตั้ง 40-50% นะครับ ก็จะเรียกเขากลับบ้านนะครับ
Go home.
ลมแรงนะครับ
Landing.
เขาก็จะ landing ลงมานะครับ